ผมนายอธิพัฒน์ทิมรัตน์อายุ 23 ปี วันนี้จะมาร้องเพลงเสียงคุยเรียกนางครับ เสียงคุยครวญหวนมากับลมที่สะอื้นฟื้นระทมค่ำคืนฟื้นคมใจเหงา คุยครางครวญที่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริงรีดเรา ที่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนายหน้าจากจรสู่กรุงเทพมหานครตัดร้อนมีตอบจดหมายได้ข่าวดีเจ้าฟ้า เทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยพลึงถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไพครางเขาลงออดโอนต้นตาลเดี่ยวสุดฝืนยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง คุยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บางกลอยเอ๋ยอย่ารารัง หนุ่มเดินบางสุพรรณลง คอ ขอบคุณครับ
เสียงดีหล่อด้วยนะฮะเดินแบบต่อ
ยารัตน์เสนสอนค่ะ ชื่อเล่นชื่อไอซ์อายุ 22 ปีค่ะ ปัจจุบันกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ วันนี้จะมาขับร้องบทเพลงที่มีชื่อว่าคนกล่อมโลก ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้อง แอบร้องไห้ หลัง เว ที กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกร้อน เพลง จงแทรกซ้อนสู่ผิวของดงดอนกล่อมสิงคอนทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ไกล เทวะองค์ใดทุกข์เงียบเหงา เพลงนี้ จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชิมพลี วาง กลางทะเลแสนเปลี่ยว มาช้าท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะแทรกซ้อนสายนาที ชีวิตในท้องวารี จงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงดนตรีและเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้อง เอ ร้อง หลัง เว ที ขอบคุณค่ะ
หมายเล ข 11 ครับนะขอบคุณมาก ๆ เลยน้องพิทยาพรครับ คนกล่อม
วงศาอายุ 16 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนพนมสารคามพนมบดินทร์วิทยาค่ะ ในวันนี้หนูจะมาขับร้องบทเพลง ตะวันละฟ้า ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สุริยาจวนลาเลียมโลกลมเย็นไทยเอ็นไว้โยกลมโชยบอกพัดเลี้ยวเลี้ยวมา จักจันเรไร ริงร้องต้องพนา จวนสิ้นแสง สุริยา ประหนึ่งว่า ดนตรี สวรรค์ แสนสุดเสียดายมองไปใจเต้น อยากเมื่อตะวันเย็นเย็นเคยว่ายน้ำเล่นเคียงคู่รวมกัน ตะวันลับตาเสียงน้ำซัดซาไหล สะลำธารเคยเด่นดอกบัวสาบานเห็นทุกวันแล้วเศร้า ใจ โอ้ พี่จ๋าพี่เอ๋ยลืมง่ายจังเลยเปลี่ยนคู่เชยโอ้ใจน้อ
ใจ ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ ก็ทนนอนเดียวดายคิดถึงแทบตายน้ำตาไหลริน เห็น หมู่นกกาทะ ลมลง จะคู่จูจีประคองเหมือนพี่กับน้องเคยร่วมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่จากน้องเฝ้าทวิน จะคอยจนชั่วชีวิต ตราบชั่วฟ้าดินน้องลืมไป ลอย
หมายเลข 12 ครับ น้องวันนิดานะฮะตะวันลับ
ขอบคุณค่ะ
สิงห์นะครับ เป็นนักศึกษานะครับชั้น ปี 4ครับ เรียนคณะครุศาสตร์นะครับ เป็นครูปฐมวัยนะครับ วันนี้นะครับจะมาขับร้องในบทเพลงที่มีชื่อว่าวอนพ่อตากสินครับ เชิญรับชมได้เลยครับ กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกริกก้องเกรียงไกรวงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระสงฆ์นิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ ธนบุรี ยังมีลูกหนี้คนหนึ่ง เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาเว้าวอนแฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร ตามหาทั่วตรอกซอกซอนจากที่นอนไม่หวน น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนางขอนแก่นอุดรเมื่อครั้ง ก่อนที่เราเคยมา ถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มาแล้วตั้งนาน ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน7 วันหากไม่กลับบ้านห้องนอนคือสุสานเรือนตา
ขอบคุณครับน้องธันวาครับหมายเลข13ครับ
ดุษฎีปรีชาค่ะชื่อเล่นชื่อน้องใบตองอายุ 20 ปีค่ะ วันนี้จะมาขับร้องด้วยบทเพลงหัวใจถวายวัดของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ขอเชิญรับฟังค่ะ
หลวงพ่อ เจ้าขา ช่วยแผ่เมตตา ลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนรัน หลายคน ที่พบ พอเขาได้สบต้องหนี หลบล่องหน คว้างทิ้งดังเศษดินข้างถนน น้ำตาร่วงหล่นหาคนรักแท้ไม่มี เข้า วัดทุกวัน ใส่บาตรทำทานบนบานขอให้โชคดี แต่พี่ยังตามหลอกย้ำยี วันหยุดพักไม่มี บวชชี ดีไหม หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจนหัวใจ สิ้นหวังรักทุกไรสุขวุ่นวายจึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวายวัด
เอาเลยครับ เข้มข้นครับ เข้มข้นจริง ๆ นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้หมายเลข 14 ครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะกับท่านคณะกรรมการนำค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
เสียงเขาได้ ฟัง วังเวง แวว สิ้น หวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็น ขันหมากก็แห่มา น้ำตาน้อง ชะเง้อ มองโอ อนาถ แทบขาด ใจ โอ้ คู่มันคู่ไม้ ต้องกลายกลับ มาลา ลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอนหนึ่งพันษาลาบวชปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึกศึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่อาว เหมือนหลอกลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอ วาดวิมานเอาไว้ วิไลรู้ จะเคียงคู่แนบข้างสร้างเรือนหอ เหมือนจุดตายในน้ำพลันตำต่อ จะไม่ขอฝันค้างเลิกรังไกล หนทางรักมืดมัว สลัวแล้วเขาเปลี่ยนแนวหลังทานแต่งงานใหม่ เห็นเขายิ้มเหมือนเย้ย ผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญคร่ำช้ำหรือดี ต้องอกหักรักสลาย ต้องอกหักรักสลายไม่ขันมา ยิ่งคนอยากหลั่งน้ำตาเมื่อหน้า นี้ รอให้มนมองมัว ชั่วชีวิตเหมือนชาตินี้ บาปนำ ช้ำใจ ไปนาน
ท่านสุดท้ายในวันนี้ครับ น้องรัตนาพรไม้ขันหมากขอบ
สิบนิ้วพนม แล้วก็มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมี มนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลา แขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหนือวัดสาวชะโน ใครเห็นต้องงงกราบหลวงพ่อคง ลงนะ จัง เสรีไม่หล่อ ขอพรต่อหลวง ปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ แทบบาทพอแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมือง ชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี